ฟูฟู
นวดไหม
นวดเลย นวดตรงนี้ค่ะตรงนี้ตรงนี้
เออ เออเอายังไง
นวดไปก่อนนวดไปก่อนเดี๋ยวผ้าห่มให้
<laughs> นี่ครับพี่น้อง นวดคือเก่าครับ นี่ สวัสดีครับ ก่อนนอนก็ต้อง มีคุณหมอครับผมต้องมีคุณหมอมานวดซุมื้อครับผมพี่น้อง มื้อนี้ก็คือเก่าครับ คุณหมอมาแล้ว คุณหมอมารอนานแล้วครับนี่ ตอนนี้แม่ก็อาบน้ำเรียบร้อย บ่าวแตนก็อาบน้ำเรียบร้อย คุณหมอก็ มานั่งรอเรียบร้อยแล้ว แต่มื้อนี้ ผมจะเฮ็ดอีกแบบหนึ่งครับพี่น้องที่ให้พี่น้องเบิ่งนะครับว่าเพราะว่ามันมีบางคนเขาบอกว่า เอ๊ะ คุณหมอนี่นวดเฉพาะผ้าห่มบ่ถ้าบ่มีผ้าห่มเด้คุณหมอเลาสินวดอยู่บ่ครับ ก็มื้อนี้ผมสิลองเบิ่งนะครับว่า คุณหมอเลาสินวดอยู่บ่ถ้าบ่มีผ้าห่มครับ เพราะตอนนี้คุณแม่เลาก็นอนอยู่นี่ คุณหมอก็พร้อมแล้วเดี๋ยวไป เบิ่งคุณหมอดีกว่าครับ ตอนนี้คุณหมอก็นอน รอแล้วครับเดี๋ยวจะให้แม่ตั้น ลองเรียกคุณหมอเบิ่งนะครับว่าเลาสิไป นวดอยู่บ่ถ้าบ่มีผ้าห่มนะฮะ อ่ะตั้นลองเบิ่งดูตั้น ให้คุณหมอ
ฟูมานวดเร็ว ฟู
นวดไหม
นวดเลย นวดตรงนี้ค่ะตรงนี้ตรงนี้
เออ เออเอายังไง
นวดไปก่อนนวดไปก่อนเดี๋ยวผ้าห่มให้
นี่ครับพี่น้อง นวดคือเก่าครับ นี่บ่มีผ้าห่มนะครับนี่ เพราะว่าบางคนก็ถามนะครับว่าเอ๊ะ ถ้าบ่มีผ้าห่มนี่คุณหมอสินวดอยู่บ่
นวดเร็ว ไปเลย
<laughs> แต่ความคุ้นเคยเขาอาจสิบ่คือมีผ้าห่มนะครับ นี่ หมอก็ เป็นไงบ้างลูกฮะ ทำไมไม่นวดอีกเหรอ
ไม่ work
เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวบ่าวแตนนะสิเอาผ้าห่มเนี่ย ปิด คุณเมย์อีกรอบหนึ่งจังซี่นะครับนะ จังซี่เลย
โอ้ย
<laughs> อย่างงี้ อ่ะ เรียกอีกรอบหนึ่งตั้น
ไหนอะป้าป้าอยู่ไหน ป้าป้าอ้าวอยู่ไหนอะ
อยู่นั่นไงอยู่ข้างหลังไง
ป้า
นวดเร็วลูก นวดไหม
ฟูมานวดให้หน่อยเร็ว
เห็นบ่ครับ
เย้
<laughs> เพราะว่าความรู้สึกเรา ถ้ามีผ้าห่มนี่มือเขามันสินุ่มบ่หรือยังไงผมก็บ่แน่ใจนะฮะ แต่ว่าเราก็ ชอบที่มีผ้าห่มมากกว่าครับพี่น้อง มีผ้าห่มนี่ก็สิ ความคุ้นเคย พวกเขานวดมาไม่มีผ้าห่มตลอดนะฮะ นี่ครับ ดูหน้าคุณหมอเนี่ยนะเป็นยังไงบ้างเนี่ย ตั้งอกตั้งใจขนาดนั้นนี่เนาะ ดูนะดูนะ โอ้โห <laughs> ดูครับเวลานวดเราเบิ่งตีนเรานะเบิ่งมือเราเวลาเรานวดนะ เห็นบ่ครับพี่น้องเห็นเล็บบ่สังเกตดีๆนะสิเห็นเล็บ นี่น้องเราสิเอาเล็บออกมานำนี่ถ้าบ่มีผ้าห่มก็ มันสิจักกะจี้ครับพี่น้อง โอ้โหดูฮะนวด นะ ดูครับ สวัสดีวันพุธที่ 21 เมษายน 2564 ครับพี่น้อง บอกเวลาวันที่นี่ก็เพื่อว่าสิให้รู้นะครับว่าอัดคลิป ซุมื้อแล้วก็น้องเขาก็นวดซุมื้อนะฮะ จั่งใดเด้อก็ อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ บ่าวแตน กับคุณหมอ นำเด้อครับ ทุกกำลังใจกะโอ้โหเห็นแล้ว กดไลค์กด หยังเข้ามาคอมเมนต์เข้ามาก็ เป็นกำลังใจที่ดีอย่างหนึ่งเนาะครับพี่น้อง มันก็ให้เฮ็ดอยากให้เฮ็ดคลิปต่อไป เฮ็ดคลิปต่อไป นี่ฮะ เห็นบ่ครับพี่น้อง ถ้ามีผ้าห่มน้องเขาก็สินวดได้หึงครับพี่น้อง อาจสิพอแล้วครับ <laughs> บ่อยากให้น้องเขานวดหึงหลาย สงสารน้องเขาครับ น้องเขาเมื่อยแล้วนะ โอ้ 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 เป็นจั่งใดคือเป็นจั่งซั้นนะฮะ ดู ดู ดูครับ หมุน หมุนรอบตัว หมุนรอบตัวพี่น้อง หมุนรอบตัว หมุนรอบตัวด้วย เบิ่งหน้า เบิ่งหน้าคุณหมอดูฮะ โอ้ ตั้งใจแท้เนาะลูกเนาะ นี่ครับ ได้กะเป็นกำลังใจให้คุณหมอกับบ่าวแตนนำเด้อครับ ช่อง YouTube บ่าวแตน Channel นะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์คือเก่าครับพี่น้อง
พอยัง
พอแล้ว พอแล้วท่าน พอแล้ว พอแล้ว พอแล้วลูก พอแล้วมั้ง
พอแล้ว
พอแล้ว พอแล้ว พอแล้ว พอแล้วลูก คุณหมอ พอละลูก พอละ พอละ พอก่อนลูก พอก่อน พอก่อน พอ บ่หยุด พอลูก พอ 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 คุณหมอ พอละ <laughs> พอ พอได้แล้ว น้ำลายยืดเลยยังนะ พอ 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 พอละลูก พอละ พอละ พอแล้ว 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 คุณหมอ พอแล้วลูก พอละ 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 พอ
อย่ากวน
คุณหมอ อ้าว บ่อยากหยุดบาดนี้ครับ โอ้ ไป พอละลูก พอละ พอละ เออ พอละนะ พอละ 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 นะ เมื่อยแล้ว คุณหมอเมื่อยครับพี่น้อง โอ้ หอมแก้มหน่อย หอมแก้มหน่อย หอมแก้มคุณหมอหน่อยเร็ว เอายังไงดี เอายังไงดีนะฮะ ไปละครับพี่น้อง ขอบคุณเด้อครับ